มาทำอะไร
มาขี่ช้าง
มาขี่ช้างใช่ปะ งั้นเดี๋ยวเราต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะ
โอเค
โอเค
แล้วก็ไปนี่
อันนี้อะไรคุก
ปั๊บ
บ้าน ตั๋วขึ้นช้างใช่ปะ อ๋อนี่ช้างตัวนี้มาแล้ว ช้างเชือกนี้
ผู้ใหญ่ขึ้นก่อน
เร็ว เราก็ต้องงอกแงกงอกแงกงอกแงก หัวเยหลิว หัวเยหลิวก็จะประมาณนี้ งอกแงก นั่งนิ่งๆดิ ในขณะที่เราอยู่บนหลังช้างนะครับ จ๋า ทำไมงอกแงกงอกแงกนี่ ในขณะที่เราอยู่บนหลังช้าง เราก็จะได้วิวประมาณนี้นะฮะ <laughs> โอ้ มีคนมาให้รางวัลพี่ช้างด้วย คนมาให้รางวัลพี่ช้างด้วย
รางวัลพี่ช้างด้วย
ใช่ พี่ช้างมาตรงนู้นอีก2เชือก
เชือก
อือหือ
เชือกก็พอใส่ยาง
เฉียดชิวเลย
โอ้ย
เยหลิวเขามาอยู่ตรงนี้นะลูก ตรงนี้เขาเรียก
วัดพระราม
วัดพระราม โอ้โห นี่ เยหลิวนุ่นวัดพระราม เออ วัดพระรามลูก วัดพระราม
วัดพระราม ชมพี่ช้างเหรอ
ใช่เลย
โอ้พี่ช้าง
โอ้วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะเนาะ โอ้โห
โอ้โห รถหยุดให้พี่ช้างด้วย
โอ้โหแสดงว่าพี่ช้างอ่ะ
จับปะ
อ๋อจับไว้จับไว้ เดี๋ยวดิป๊าป๊ากดไว้อย่างงี้ นี่ยายเหลว เอ้ยมองกล้องมั้งดิ เออแงเงย <laughs> เอามุมสูงมุมสูงมุมสูง นี่เราก็จะมาถึงจุดจอดช้างแล้ว เดี๋ยวเราก็จะลงตรงนี้
หนูจะจับเลย
นี่เดี๋ยวเราจะลงตรงนี้